บูรณาการนะหลายหน่วยงานด้วยกันนะครับ เพื่อจัดความ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเพื่อนะครับขอความกรุณานะครับร้านค้าเราจัดวันนี้ห่างกัน1 เมตรนะครับ เพื่อความปลอดภัย นะครับดูอาจจะไม่สะดวกนะฮะแต่เพื่อป้องกันนะครับ เพื่อป้องกันโรคติดต่อนี้นะครับจะมาเกิดยังตำบลของเรานะครับ ต้องขออภัยนะครับ ในความไม่สะดวกเลยทีเดียวนะครับ ที่พวกเราได้ช่วยกัน มาตรการ เว้นระยะห่างนะฮะเป็นห่วงเป็นใยบูรณาการกันหลายหน่วยงานด้วยกัน นะครับมีทั้งคุณหมออสมผู้ใหญ่บ้านนะฮะและกำนันนะครับ โดยเฉพาะท่านใน
เป็นเจลหรือว่า นะ แมสต้องใช้ทุกครั้งนะครับที่เจ้าหน้าที่ได้มา ให้กับพี่น้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ขายก็ดี เราสัมผัส สิ่งของแล้วเราก็ต้องล้างมือด้วยเจลไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์นะครับที่ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของ
วันละ3 คน ผลัดเปลี่ยนกันมา วันละ3 คนคืออาทิตย์หนึ่งก็หก
หนูเป็นคนจัดว่าคนนั้นมาวันไหนวันไหนดีกว่าเนาะสั่งเลยว่าคนไหนมาก่อน
อาทิตย์หนึ่งมี2 วัน
คุ้มกันในร่างกายของเราเนี่ย อาจจะ ไม่แข็งแรงนะครับ ที่จะต่อสู้กับโรคร้ายตัวนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ พี่น้องทุกท่านนะครับ ทุกคนนะครับที่เดินทางออกจาก